อ่ะนอกจากนี้นี่ไงคุณไพศาลพืชมงคล โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าอย่าดูเบาไอ้โมงในเงามืดเพราะอะไรคุณหนูยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณตนอย่างเต็มตัว
อืม อืม อืม
ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อสภาแต่คดีมาเจอแล้วเจ็ดวันเจอไปห้าคดีจ้ะ
อืม
คุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้ตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจว่าเพียงเจ็ดวันนับตั้งแต่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกเสียงกลองอันหฤโหดดังกึกก้องในขณะที่เพลงกระบี่ทะลวงไส้ไร้เงาก็เริ่มกรีดกลาย <laughs> โอ้สำนวนแก เอาเป็นว่าเริ่มมีการตรวจสอบพี่กองคะเราเรียกตรวจสอบหรือเรียกจับผิดคะ
อืม ก็แล้วแต่จุดยืนของแต่ละคนนะ
เมื่อเช้าพี่พิธีกรคนที่เราพูดถึงอ่ะเขาใช้คำว่าเริ่มจับผิดคุณอุ๊งอิ๊งแล้วครับ ก็อย่าผิดให้จับได้สิ
เออจะผิดให้จับที่
เออ
คือจะเรียกจับผิดหรือตรวจสอบก็สุดแท้แต่ประเด็นคือคุณอย่าพลาด
ถูก
คุณไม่ใช่เป็นคนทำบุคคลธรรมดาปกติแล้วคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนของ
ถูก ถูก
ก็ไหนบอกว่าการตรวจสอบเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยไง
ถูก
นะเวลา เวลาพอ อ่าฝั่งหนึ่งเขาแต่นี่คุณบอกว่าจับผิด
ค่ะ
แต่เวลาสมมติพรรคก้าวไกลมาตรวจบอกอันนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเขาก็ตรวจสอบเออ
ตรวจสอบอ่า
คือภาษาเนี่ยมันแล้วแต่ว่าไอ้คนพูดนะมันเป็นใครแล้วมันเชียร์ใครมันไม่เชียร์ใคร
ค่ะ
นะ วันนี้อย่างที่บอกแล้วอย่ามาพูดเรื่องความเป็นกลาง ไม่มี
คือ คุณสนธิลิ้มทองกุลน่ะเคยสอน คุณสนธิเคยถามว่าพิมพ์ ข้าวกับขี้เนี่ยกินรวมกันได้ไหม
คนละครึ่งได้ไหม
ไม่ได้เอาข้าว
ข้าวคำ
ขี้คำเงี้ยไม่ได้
เออข้าวคำขี้คำไม่ได้นะ
ไม่ได้ข้าวก็ข้าวขี้ก็ขี้ถูกกินรวมกันไม่ได้เปรียบเสมือนความดีความชั่ว
เออข้าวก็ข้าวถูก อ่า
ชั่วชั่วดีๆได้ไหมอะ
อืม
ชั่วนิดหน่อยดีบ้างแกมแกลมกันไปไม่ได้ไม่ได้เลยอ่ะคุณไพศาลบอกว่าตอนนี้มีคนมาร้องให้ดำเนินคดีกับคุณอิงแล้วเนี่ย
อืม
สองเรื่องอย่างเป็นทางการ
อืม
เรื่องแรกก็เรื่องคุณเรืองไกรที่พี่ก้องอ่านไปเมื่อสักครู่นี้ล่ะค่ะในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและเป็นประธานเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ว่ามีการใช้จ่ายเงินจำนวนมากย่อมหวังผลต่อคดีก็คือดำเนินคดีอาญาถึงขั้นติดคุกติดตารางและถอดถอนออกจากตำแหน่ง
ใช่
ส่วนสองก็คือกรณีมีผู้ไม่ปรากฏนามไปร้องกกต.ยุบพรรคเพื่อไทยฟาดนายกอุ๊งอิ๊งตกเก้าอี้ก็คือปล่อยให้ทักษิณเข้ามาครอบงำพรรค
อืม อืม อืม
ผ่านนายกเศรษฐากรณีตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี
อืม อืม
โดยอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลัก
อืม
คุณไพศาลแกเป็นนักกฎหมายนะแกบอกว่าสองเรื่องนี้หวังผลต่อการยุบพรรคเพื่อไทยและมอบคุกตารางเป็นบรรณาการแก่นายกอุ๊งอิ๊งถอดถอนออกจากตำแหน่งด้วยและจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยถือว่าเป็นเพลงกระบี่ที่อำมหิตมาก
อืม อืม
ส่วนอีกสามคดีค่ะคุณไพศาลบอกว่ากำลังดำเนินการแต่ยังไม่ปรากฏตัวเจ้าภาพก็คือ <coughs> ร้องให้ยุบพรรคร่วมที่ไปร่วมประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้าวันที่คุณเศรษฐาตกจากเก้าอี้อะค่ะนะสองถอดถอนนายกอุ๊งอิ๊ง
อืม
ข้อหาขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงในกรณีการสอบเมื่อครั้งเป็นนิสิตจุฬาโดยกล่าวหาว่าทุจริตในการสอบ สาม ปลุกผีใหญ่เนื่อมมากล่าวหาว่านายกอุ๊งอิ๊งโกงที่ธรณีสงฆ์ของวัดเป็นการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงคุณไพศาลบอกนี่เจ็ดวันห้าเรื่องแล้วนะนี่คือความหฤโหดของการเมืองยุคอนุรักษ์ปลาหมอคางดำ สมดังที่ปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่าการเมืองคือสงครามที่ไม่หลั่งเลือด ยังไม่รวมถึง ไอ โอ ที่สร้างความหมั่นไส้สร้างความเกลียดชังเตรียมปลุกระดมให้ผู้คนลุกขึ้นมาขับไล่เพื่อก่อเหตุรัฐประหารเหมือนสองครั้งที่ผ่านมา ประโยคนี้ไม่เห็นด้วยกับคุณไพศาลค่ะ
อืม
นะเดี๋ยวค่อยบอกว่าไม่เห็นด้วยยังไง คุณไพศาลบอกว่าเงากระบี่ทะลวงไส้สุดอำมหิตจึงน่าเห็นใจนายกอุ๊งอิ๊งอย่างยิ่งเพราะไหนจะต้องดูแลแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนไหนจะต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้บ้านเมืองได้ประโยชน์ไหนจะต้องรับศึกกับกระบี่ไร้เงาไหนจะต้องคอยปกป้องตัวจากกองทัพ ไอ โอ หฤโหดการเมืองวันนี้ไม่ใช่เรื่องเย็บปักถักร้อยหรือการเดินแฟชั่นหรูอีกต่อไปแต่เป็นยุคสมัยที่ทุ่มทำลายกันสุดตัวชนิดที่ไม่ให้เหลือซากเถาเหล่ากอกันอีกต่อไปแล้วจะทำฉันใด
อืม
อันนี้คุณไพศาลนะไม่เห็นด้วย
อ่าเมื่อกี้คุณ อ่าคุณน้องพิมพ์ขีดเส้นใต้ไว้ว่ายังไงบ้างนะ
บอกว่า ไอ โอ ที่สร้างความหมั่นไส้ความเกลียดชังและเตรียมปลุกระดมให้ผู้คนลุกขึ้นมาขับไล่เพื่อก่อเหตุรัฐประหารเหมือนสองครั้งที่ผ่านมา
อืม
มันไม่ได้ง่ายๆกันอย่างนั้นค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยพรรคเพื่อไทยกับทหารเนี่ยยังค่อนข้างเป็นเนื้อเดียวกันอยู่
อืม
ยังไม่มีเรื่องที่การเมืองไปแทรกแซงกองทัพ เราต้องยอมรับนะคะว่าการรัฐประหารที่ผ่านมาทั้งสองครั้งส่วนหนึ่งคือการเมืองเนี่ยไปวุ่นวายไปแทรกแซงและจะไปยุ่งเกี่ยวกับทหารเป็นการภายใน
แล้ว แล้วที่สำคัญนะการที่คุณไพศาลพูดแบบนี้เนี่ย
อืม
มันเหมือนกับ เอ่อ
ชี้นำเหรอ
ไปดูแคลนการออกมาต่อสู้ของประชาชน
อืม
เอาเอาอย่างช่วงกปปครั้งล่าสุดเนี่ยปีห้าเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
คือเราพูดมาตลอดว่าไม่ใช่อยู่ดีๆว่าทหารถ้าต่อให้นึกอยากจะทำรัฐประหารเนี่ยแล้วลากรถถังออกมา
อืม
ถ้าสถานการณ์มันไม่สุกงอมเงื่อนไขทางสังคมมันไม่เอื้อ มันไม่มีทางทำสำเร็จ
ใช่
ถูกไหมครับ สองห้าห้าเจ็ดเนี่ย ที่ทำรัฐประหารสำเร็จเพราะอะไรอันนั้นคือปลายเหตุแล้ว
อืม
คนจำนวนล้านออกมาคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมที่เป็นกฎหมายลักหลับเข้าสภากันตอนตีสามตีสี่เนี่ยนิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ย
ใช่
เขาก็ไม่เห็นด้วยจะให้คนผิดมันลอยนวลกลับมาโดยที่ไม่มีโทษอะไร นะ คนก็ออกมาพอออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อ มีการใช้ความรุนแรงกับประชาชนที่ร่วมชุมนุมตายกันเป็นผักเป็นปลาแทบจะทุกวันเลยผมเนี่ยต่
ใช่ ใช่ ใช
อนนั้นบ้านอยู่บ้านอยู่ปทุมวันนะ
ค่ะ
เออนะแล้วเช้ามาเนี่ยก็จะกลางคืนก็จะตุ้มก็จะได้ยินเออได้ยินเสียงเช้ามาเราก็จะดูข่าววันนี้มีระเบิดที่ไหนวะ
ได้ยินเสียงอืม อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้นะ
อืมอืม
นี่ คือถ้าคุณบอกว่า ไอ โอ สร้างความหมั่นไส้สร้างความเกลียดชังและปลุกระดมให้กับคนลุกขึ้นมา ขับไล่รัฐบาลเพื่อก่อเหตุรัฐประหาร แปลว่าคนเหล่านี้เนี่ย เขาจงใจ หรือเขาเป็นเหยื่อของ ไอ โอ อย่างนั้นเหรอ
อืม
มันจะสบประมาทกันมากเกินไปหรือไม่
อืม
นะครับ อ่าอันนั้นเรื่องหนึ่งนะ และไอ้ที่บอกว่า การเมืองวันนี้ไม่ใช่เรื่องเย็บปักถักร้อยการเมืองยุคไหนก็ไม่ใช่เรื่องเย็บปักถักร้อยทั้งนั้นแหละคุณไพศาลนะ เป็นยุคสมัยที่ทุ่มทำลายกันสุดตัวชนิดไม่ให้เหลือซากเถาเหล่ากอกันอีกต่อไปคือแกพูดถึงเรื่อง ไอ โอ สมัยลุงตู่เป็นนายกเนี่ยโดยเฉพาะอย่างช่วงโควิดเนี่ย ไอ โอ ทำงานหนักมาก ไอ โอ บิดเบือนเรื่องเอ
วัค่ซีน
อ วัคซีนเรื่องอะไรต่างๆอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยจนทำให้คนไม่กล้าไปฉีดวัคซีนเนี่ย
อืมอืม อืม
นะผมไม่เห็นคุณไพศาลออกมาด่า ไอ โอ เลยอะนะโอ้
ทำไมทำไมจึงคิดว่าเป็น ไอ โอ อยู่ตลอดเวลาเนาะแล้วมันจะสร้างกันได้ง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอคะถูกไหมอ่ะมันต้องดูด้วยไหมคะว่ารัฐบาลอะทำอะไรที่เป็นต้นเหตุนำไปสู่จะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายแล้วสุดท้ายเนี่ยมันต้องไปลงเอยด้วยรัฐประหารไหมอ่ะแต่ถ้าดูณปัจจุบันนะคะ
อืม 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 เออ
ฟันธงได้เลยว่ายากที่จะรัฐประหารตอนนี้คือมันไม่มีเหตุผลสุกงอมใดๆอ่ะพี่
อืม อ่าเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังในประวัติศาสตร์นะ
อืม
เอ่อเก้ากันยานะปฏิวัติเก้ากันยา นั่นก็ไม่สำเร็จ ใช่ไหม
อืมอืม
เอ่อจะพยายามจะยึดอำนาจจากพลเอกเปรมนั่นก็ไม่สำเร็จ
ค่ะ
นะครับ เอ่อยี่สิบสี่เมษาเมษาสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เมษาฮาวาย
อืม ที่เมษาฮาวาย
นั่นน่ะจปรเจ็ดมีกำลังทหาร กลุ่มกำลังทหารเนี่ยทั้งหมดสี่สิบสองกองพันน่ะ
ค่ะ
นะเยอะมากเลยนะสี่สิบสองกองพันเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่สำเร็จเลย
ค่ะ
คือคือมันไม่มีเงื่อนไขอะไรที่
ใช
ที่ประชาชนเขาจะออกมาแซ่ซ้องสรรเสริญว่าดีดีดีไม่ใช่แต่ว่า
่ ค่ะ
ปีสี่เก้าปีห้าเจ็ดเนี่ย การทำตรงนั้นเนี่ยมันมี สถานการณ์มันสุกงอม
อืม
และประชาชนก็รู้สึกว่าเออ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนไทยจะฆ่ากันตายนะอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งอีกฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งกองกันอยู่ที่ถนนอักษะ
อืมอืมอืม ใช่
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ่านะเวทีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอยู่ถนนราชดำเนิน
ใช่
ก่อนหน้านี้ตายกันวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
วันที่สิบเมษายนนี่หนักมาก
เออ เนี่ยนะครับมันก็มีความจำเป็นคือว่าพูดเรื่องนี้อย่าไปพูดแบบ
อืม ตัดตอนอ่ะอืมอืมอืม
เออตัดตอนประวัติศาสตร์อะนะคุณไพศาลก็ท่านก็เป็นเป็นผู้อาวุโสแล้วนะเออนะเหมือน ไอ โอ เนี่ยนะผมจะแนะนำให้นะคุณผู้ชมถ้าอยากจะรู้ว่า ไอ โออยู่ตรงไหนนะเข้าไปดูคอมเมนต์ท้ายข่าว
เออ เออ เออ
นะ เนี่ยอย่างในในเว็บไซต์แนวหน้าสมมติพอมีพูดเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลหลังๆนี่ผมเห็นเยอะเลยนะ
ค่ะ
แสดงว่าเขาเริ่มทำงาน
อ่า
และพูด ข้อความคล้ายๆกัน นะ โอ้ท่านทักษิณกลับมาบ้านเมืองจะได้อย่างงุ้นอย่างนี้แล้วคุณคลิกเข้าไปดูนะว่าไอ้คนที่คอมเมนต์ทำนองแบบเนี้ย
อ่า อ่า
จำนวนไม่น้อยเลยในเพจเขาเนี่ยนะไม่มีไม่โพสต์เรื่องการเมืองบางคนยังโพสต์แต่เรื่องเกมอ่ะ
เป็น Facebook สีขาว
อ่า
Facebook ใสๆ
นะเป็นอวตารเป็นอะไรทั้งนั้นแหละนี่แหละไอ
เออ
โอ นะอย่าอย่าไปพูดตรงนู้นใครวิจารณ์รัฐบาลหน่อยเป็น ไอ โอ อันนู้นอันนี้อันนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้า ไม่อยากให้เขาตรวจสอบไม่อยากให้ โดนปัญหาจากนักร้องทั้งหลาย
อืม
ก็อย่าทำตัวให้มันมีปัญหา
จริง
ใช่ไหม
จริง
เอาเหมือนเรื่องที่ดินเอาพายอย่างเงี้ย
จริง
คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรจะตั้งคำถามเหรอ ถูกไหม
ล่าสุดเขาลาออกจากทุกตำแหน่งทุกบริษัทเกลี้ยงเลยนะคะ
อืม
สำนักข่าวอิสรารายงานเอาไว้ว่าแค่คุณเศรษฐา หลุดจากตำแหน่งแค่วันเดียววันนั้นน่ะพี่กองรุ่งขึ้นเนี่ยคุณอิงลาออกจากทุกตำแหน่งเลยนะแต่ทีนี้ถ้าสมมติจะสอบเรื่องจริยธรรมจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้กล่าวหาว่าคุณอิงเนี่ยโกงคุณไพศาลพูดผิดนะเขาไม่ได้กล่าวหาว่าคุณคุณอิงเนี่ยโกงซื้อโกงนะแต่คือมันเป็นพ่อคุณซื้อมาถูกไหมอ่ะ
อืม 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 อืมอืม
คุณทักษิณกับคุณหญิงพจมานซื้อที่ดินสงฆ์ตรงนั้นมาเนี่ยมันยังเป็นที่ธรณีสงฆ์นะ
อืม
ซึ่งวัตถุประสงค์เนี่ยที่ธรณีสงฆ์ไม่สามารถเอามาเล่นแร่แปรธาตุเป็นที่ดินเชิงพาณิชย์ได้มาทำการซื้อขายเชิงพาณิชย์ได้
อืม
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันทำเป็นที่ดินเชิงพาณิชย์แล้วอะแล้วมีคนรับผิดชอบโดยการติดคุกจริงชื่อยงยุทธวิชัยดิษฐ์อะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริยธรรมที่ต้องตรวจสอบหรือไม่กรณีรู้ทั้งรู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ดินอันมิชอบแล้วไปถือครองหุ้น
อืม อืมนะ
อืมอ่ะ
คือคือไอ้เรื่องแบบนี้นะ ต่อให้ ให้เขาตรวจสอบถ้าคุณ ไม่มีอะไรใช่ไหมทองแท้ใช่ไหม
ค่ะ กลัวอะไร
เนี่ยเออคุณไพศาลแกก็มักจะยกสำนวนหนังจีนไง
อ่า
การเมืองคือสงครามที่ไม่หลั่งเลือดผมก็จะปิดท้ายประเด็นนี้ว่า สุจริตคือเกราะกำบังศาสตร์พ้อง ถูกไหมฮะ
ใช่
เออสุจริตคือเกราะกำบัง คือแค่สุจริตนะ ไม่ต้องกลัวอย่างอื่น
จริง
นะครับจะสิบนักร้องมาเถอะไม่ไม่
จริง
ไม่ยั่นหรอกนะ
อืมอืมอืม
อืม